อันนี้เราละลายปุ๋ยเกล็ด ไว้4ถุงนะครับ ประมาณ2กิโลถุงละ500กรัม พอละลายเสร็จแล้วก็ เตรียมปล่อยไปกับน้ำหยดเมื่อเราปลูกเสร็จนะครับ1ไร่1งาน อันนี้เป็นสระน้ำ ในพื้นที่ที่เราจะปลูกมะเขือ พื้นที่ฝั่งข้างๆ เป็นหมู่บ้าน แล้วก็แปลงนา ปลูกในที่นาที่ลุ่มนะครับ มันจะ ดูแลยากนิดนึง แต่เราก็มีพื้นที่แบบนี้เราก็ต้องทำไปแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ปั๊มเพลาลอย ตัวนี้จะเป็นตัวดูดปุ๋ย อันนี้เราต่อสายมา ต่อก๊อกไว้ อันนี้ไว้เปิดดูดปุ๋ยนะครับ เวลาเราติดเครื่องเราก็ จุ่มลงในนี้ แล้วก็เปิด น้ำปุ๋ยไป เอาให้หมดนี่แล้วก็ปิดน้ำนะครับ ว่าเราจะให้น้ำไม่นาน 2-3 นาที 5 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ว่าต้นกล้ามันยังเล็กอยู่ รูน้ำหยดที่เราใช้มันเป็นรูระหว่าง10เซน 10 เซน แล้วก็มันมีรูน้ำหยดออก2รูเราเลย ให้น้ำไม่นานนะครับผม ประมาณนี้ครับ